อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่ 8 ความกล้า
เห็นข้างๆนี้มีวัด เราแวะไปสักหน่อยดีไหมคะ เหมยอยากทำบุญ
บรรยากาศชวนอึดอัดระหว่างกันที่เป็นมาตลอดหลายวันนี้ เหมยพยายามหาทางให้มันผ่อนคลายลง เห็นข้างๆสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งคือวัด และเธอกับพายุก็ไม่ได้ชวนกันไปทำบุญนานแล้ว เมื่อขึ้นมานั่งบนรถเพื่อที่จะกลับบ้านด้วยกัน เหมยจึงถือโอกาสเอ่ยชวน
อ๋อได้สิ พี่หยินไปวัดข้างๆนี้นะครับ
พายุเหน็ดเหนื่อยจากการถ่ายรูปมาทั้งวัน ทั้งที่อยากกลับไปพัก แต่น้องเหมยอุตส่าห์ชวน จึงจำต้องพยักหน้ารับ แล้วเอ่ยบอกกับบอดี้การ์ด พายุเป็นคนไปรับน้องเหมย และก็ต้องไปส่งน้องเหมยตามคำสั่งของเจ้าสัวดำรง เหมยจึงได้มานั่งบนรถคันเดียวกันกับเขา หยินขับรถเข้ามาจอดในวัด เมื่อลงจากรถและได้สัมผัสกับบรรยากาศเงียบสงบภายในวัด ก็ทำให้ความว้าวุ่นภายในใจของพายุพลอยสงบลงตามไปด้วย คนร่างโปร่งยืนซึมซับบรรยากาศที่หาได้ยากแบบนี้เงียบๆ
พี่ยุ ตรงโน้นมีปล่อยนกปล่อยปลาด้วย เราไปทำบุญด้วยกันไหมคะ
พายุไม่รู้ตัวเลยว่าเหมยมายืนอยู่ข้างกายเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อเสียงใสเอ่ยออกมา เขาถึงนึกขึ้นได้ว่าเธอยังมีตัวตนอยู่
น้องเหมยไปคนเดียวได้ไหมครับ พี่อยากนั่งพัก
พายุพยายามระมัดระวังคำปฏิเสธ เพื่อไม่ให้ทำร้ายจิตใจเธอมากเกินไป เขาไม่ได้อยากทำให้เธอรู้สึกไม่ดี แต่หลายครั้งก็ฝืนตัวเองไม่ไหว
ได้ค่ะ พี่ยุ
แค่รอยยิ้มบางๆจากเขาที่แสดงถึงการปลอบใจ ก็เพียงพอสำหรับเหมยแล้ว เหมยต้องการประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างกันเอาไว้ให้ดีที่สุด เมื่อเขาปฏิเสธ เธอจึงไม่คิดจะบังคับหรือเซ้าซี้อะไร พายุเดินไปหาที่นั่งเงียบๆเหมยมองตามสักพักแล้วตัดสินใจแยกไปยังจุดที่มีกรงนกตั้งเรียงรายพร้อมกับแม่ค้าที่นั่งรอให้ผู้ใจบุญมาจ่ายเงินเพื่อปลดปล่อยพวกมันให้เป็นอิสระ
เร่เข้ามา เร่เข้ามา ดูดวงแม่นๆกับแม่หมอตาทิพย์รู้แจ้ง รู้จริง รู้อย่างกับตาเห็น ทำนายวันนี้เห็นผลภายใน3 วัน เร่เข้ามาจ้า
พายุเห็นม้านั่งว่างอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ในขณะที่กำลังจะเดินไปนั่ง ก็มีเสียงเจ้ยแจ้วดังมาจากเด็กชายผมจุกตัวน้อยในชุดเสื้อแขนกระบอกนุ่งโจงกระเบนที่ยืนอยู่หน้าศาลาไม้หลังเก่า ข้างทางที่เดินผ่าน ศาลาหลังนี้นอกจากจะเก่าและทรุดโทรมมากแล้ว ยังมีหยากไย่เกาะอยู่ตรงทางเข้าแค่มองผ่านๆยังรู้สึกขนลุกราวกับเป็นบ้านผีสิงมันคือสำนักหมอดูที่มีป้ายรับดูดวงตัวหนังสือค่อนข้างเลอะเลือนติดอยู่ด้านหน้าภายในมีหญิงชราหลังค่อมกำลังนั่งดูลายมือให้กับชายหญิงคู่หนึ่งอยู่ที่โต๊ะไม้กับเก้าอี้เก่าๆสภาพไม่ได้น่านั่งเลยสักนิด พายุกำลังจะเดินเลยไป แต่ที่นั่งตรงนั้นกลับมีคนอื่นมานั่งก่อนแล้วในตอนที่กำลังมองหาม้านั่งตัวอื่นซึ่งก็ยังไม่เจอตัวที่ว่าง จู่ๆหญิงชราหลังค่อมก็มายืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมรอยยิ้มที่เผยให้เห็นฟันดำๆจากการเคี้ยวหมากข้างกันคือเด็กผู้ชายที่ยืนเอามือเท้าสะเอวพร้อมกับฉีกยิ้มแป้นโชว์ฟันหลอพายุตกใจ จนก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยอัตโนมัติ
เฮ้ย
คนไม่ทันตั้งตัวอุทานออกมาเสียงดังใจเต้นตุบๆเพราะคนแก่กับเด็กเข้ามาประชิดตัวเขามาก เมื่อกี้ยังเห็นคุณยายนั่งอยู่ในศาลา เจ้าเด็กน้อยคนนี้ก็ยังยืนตะโกนเรียกลูกค้าอย่างขยันขันแข็ง ห่างเขาไปหลายก้าว แต่ทำไมตอนนี้ถึงได้มายืนอยู่หน้าเขาไวนัก พายุรู้สึกราวกับเห็นผี มือเรียวยกขึ้นทาบอกอย่างลืมตัวแต่เมื่อตั้งสติมองไปรอบๆก็ได้เห็นว่าคู่ชายหญิงที่ตนเห็นนั่งดูลายมือกับแม่หมอเดินออกไปไกลแล้ว ตนคงเผลอใจลอยอยู่นานจนเวลาผ่านไปสักพักถึงเพิ่งจะรู้ตัว
โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา
พายุถอนหายใจออกมา แล้วรีบเรียกขวัญที่ไม่รู้ว่ากระเจิงไปถึงไหนแล้วให้กลับเข้าร่าง
ใจลอยไปถึงไหนแล้วพ่อหนุ่ม กำลังคิดถึงเนื้อคู่อยู่หรือ
คุณยายเอ่ยถามและหัวเราะออกมา ดวงตาภายใต้หนังตาเหี่ยวย่นยังคงจ้องมองใบหน้าของเขายิ่งได้เห็นฟันดำๆกับริมฝีปากที่เคลือบไปด้วยน้ำหมากสีแดงนั้น พายุก็ยิ่งรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก
เปล่าครับ ผมแค่กำลังหาที่นั่ง
พายุเอ่ยบอกแล้วจะรีบเดินหนี เขาไม่ชอบดูดวงและยิ่งมาเจอบรรยากาศวังเวงน่ากลัวของสำนักหมอดูแบบนี้เขาก็ยิ่งไม่เอาด้วย
อย่าเพิ่งไปสิพี่ ดูดวงกับยายผมก่อน
เด็กน้อยพูดออกมาเสียงใสแจ๋ว พายุส่ายหน้าพรืดทันที
ผมขอตัวก่อนนะครับ
พายุตั้งใจจะก้าวออกมาแต่กลับถูกรั้งข้อมือเอาไว้โดยมือเหี่ยวย่นของคุณยายที่เป็นหมอดู
เออ
ดวงชะตาของพ่อหนุ่มกำลังจะได้เจอเนื้อคู่นะ
พายุกำลังจะชักมือกลับ คุณยายก็เอ่ยออกมาทั้งยังจับมือเขาไว้แน่น ฝ่ามือขาวถูกพลิกขึ้นมาดูลายมืออย่างถือวิสาสะ พูดจบคุณยายก็ยิ้มโชว์ฟันดำๆเหมือนเดิม
ผมกำลังจะแต่งงานครับ นั่นคู่หมั้นผม
พายุส่ายหน้าเซ็งๆคิดว่าสองยายหลานคู่นี้คงเป็นพวก18มงกุฎ ที่หลอกดูดวงไปมั่วๆเพราะแค่ทักเรื่องเนื้อคู่ของเขายังไม่แม่น เขากำลังจะแต่งงานกับน้องเหมย ยังจะได้เจอเนื้อคู่อะไรอีกคนไม่เชื่อเรื่องดวงอยากเดินหนีไปให้พ้นๆแต่เห็นท่าทางของคุณยาย ที่แม้แต่จะยืนยังต้องใช้ไม้เท้าค้ำพายุก็ไม่อยากที่จะใช้แรงขืนมือออก เพราะกลัวว่าจะทำให้คุณยายหกล้มจึงได้แต่พยายามใจเย็น
ไม่ใช่
และเมื่อเขาชี้ไปที่น้องเหมย คุณยายก็ส่ายหน้าช้าๆ
ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอหรอกพ่อหนุ่ม เนื้อคู่ของเธอนะอยู่ไกลแสนไกล <laughs>
พายุมองสองยายหลานที่พูดเองพยักหน้ากันเอง เด็กน้อยตัวแค่นี้พายุเดาว่าน่าจะอายุราว6 ขวบ แต่รู้จักช่วยยายทำมาหากินสีหน้าของเจ้าเด็กตัวกระเปียกดูมั่นอกมั่นใจในคำพูดของยายแบบสุดๆแถมยังจำบทพูดเรียกลูกค้าได้คล่องป๋อจะว่าไปก็น่าเอ็นดูไม่น้อยเมื่อได้เห็นความน่ารักของเด็ก ก็ทำให้พายุยิ้มขำออกมาได้
ครับครับ
พายุรับคำส่งๆ คิดว่ายายจะยอมปล่อย แต่คุณยายก็ยังพูดต่อ ไม่ยอมให้เขาไปไหนง่ายๆ
แต่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้แหละ ไม่เกินวันสองวัน
อุ๊ย
พายุขยับเท้าหนีแทบไม่ทัน เมื่อคุณยายพูดแล้ว ถุยน้ำหมากสีแดงลงบนพื้นใกล้ๆกับเท้าของเขา
แต่พ่อหนุ่มจะต้องออกเดินทาง เพื่อจะได้ไปเจอกับเขาคนนั้น
คุณยายเคี้ยวหมากที่อมไว้ในปาก แล้วพูดออกมาอีก ในเมื่อคุณยายไม่ยอมปล่อย พายุจึงคิดว่า ยืนคุยด้วยสักหน่อยคงไม่เป็นไร เพราะดูจากท่าทางของคุณยายที่แทบจะไม่มีเรี่ยวแรงกับหลานตัวน้อยๆ พายุก็คิดขึ้นมาได้ว่ายายกับหลานคงแค่ต้องการเงินไปซื้อข้าวกิน จึงพยายามยื้อเขาเอาไว้ เมื่อคิดได้อย่างนั้น พายุก็ยิ้มอ่อนโยนให้ แล้วแสร้งทำสีหน้าสนใจในสิ่งที่คุณยายพูด
เขาคนนั้นหมายถึงเนื้อคู่ของผมเหรอครับ
คุณยายพยักหน้ารับช้าๆ
ใช่แล้วพ่อหนุ่ม
พายุถามต่อด้วยความอยากรู้ทันที
เขาแปลว่าเป็นผู้ชายเหรอครับ
เมื่อลองคุยด้วยแล้ว ก็รู้สึกสนุกดี แถมยังทำให้พายุลืมความทุกข์ในใจไปชั่วขณะ คุณยายใช้คำว่าเขา นั่นทำให้พายุยิ่งตื่นเต้นที่จะได้รับคำตอบ
บอกไม่ได้ ถ้าอยากเจอจะต้องออกเดินทาง
พายุทำเป็นพยักหน้าเข้าใจ
อ๋อครับ ต้องออกเดินทาง ไปไหนดีนะ
สีหน้าของพายุดูผ่อนคลายขึ้นโดยไม่รู้ตัว อารมณ์ก็เริ่มจะดีขึ้นด้วย
พ่อหนุ่มดูนกตัวนั้นสิ
แล้วคุณยายก็ชี้ให้พายุดูนกในกรงที่เหมยไปซื้อมาปล่อย มือเรียวเปิดกรงขึ้น เพื่อให้เจ้านกน้อยโผล่บินออกไปเป็นอิสระเสรี แต่แปลกที่เจ้านกน้อย กลับยังอยู่ในกรงนิ่ง ไม่ยอมขยับตัวบินออกไป ทั้งที่ข้างหน้านั้น กรงก็ถูกเปิดออกแล้ว
อิสรภาพอยู่ตรงหน้านี้แล้ว แค่รอให้มันกล้าที่จะกางปีกบินออกไป จงใช้ความกล้า มีเพียงความกล้าเท่านั้นที่จะพาเราโบยบินออกไปอย่างอิสระเสรี
ทั้งที่ก็เป็นแค่คำพูดธรรมดา แต่เมื่อได้ฟังประโยคนี้แล้ว มันกลับสะกิดเข้าที่ใจเขาอย่างจัง พายุคิดตามคำพูดของคุณยาย พลันหัวใจของเขาก็รู้สึกราวกับได้รับคำตอบบางอย่าง
ความกล้าเหรอครับ
ริมฝีปากอิ่มเอ่ยถามออกมา คุณยายมองหน้าเขาแล้วพยักหน้าช้าๆ
ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำพาชีวิตของตัวเราเองเดินไปในทิศทางไหน
พายุคิดตามทุกคำที่ได้ฟัง หัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะอย่างมีพลังขึ้นมาทันทีเหมือนกับมีแสงแห่งความหวังทอประกายอยู่ตรงหน้า อิสระ ใช่ เขาต้องการมีอิสระ เพราะเขามีชีวิตมีหัวใจ และควรได้ทำสิ่งที่ใจต้องการโดยไม่มีใครมาบีบบังคับ หรือตีกรอบกำหนดกฎเกณฑ์ ความกล้า ต้องใช้ความกล้าเท่านั้น หากเขาไม่กล้าที่จะก้าวออกไป ก็เท่ากับยินยอมที่จะต้องถูกกักขัง
เลือกเอาว่าจะออกไปใช้ชีวิต หรือจะยอมเป็นนกในกรงขังตลอดไปนะพ่อหนุ่ม
คนร่างโปร่งยืนนิ่งอย่างใช้ความคิด คำพูดของคุณยายกับการที่ได้หยุดนิ่งเพื่อทบทวนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในที่สุด ก็ทำให้พายุฉุกคิดขึ้นมาได้
คิดดูดีๆ
ราวกับถูกปัดเป่าความหนักอึ้งภายในใจ เมฆหมอกสีเทาก็พลันสลายกลายเป็นความแจ่มใสเข้ามาแทนที่ พายุไม่ได้สนใจนกในกรงที่เหมยถืออยู่แล้วเพราะตอนนี้เขาหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วว่า อะไรคือสิ่งที่ใจต้องการ มันคือความสุข และอิสระ ที่จะได้กางปีกไปที่ไหนก็ได้ จากที่คุณยายแค่จับมือเขาไว้ในตอนแรก ตอนนี้มือเหี่ยวย่นนั้น กุมลงที่มือของเขาราวกับให้กำลังใจ พายุกุมมือตอบคุณยายด้วยรอยยิ้มกว้างเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงๆอย่างที่ไม่ได้มีมาหลายวัน มือเรียวค่อยๆวางมือคุณยายลงข้างลำตัวซูบผอมของท่าน ก่อนจะหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจากกระเป๋าหลังกางเกง แล้วควักธนบัตรใบละ 1,000 บาทหลายใบ ออกมายื่นให้ยายกับหลานตรงหน้า
ขอบคุณยายมากนะครับ ผมรู้แล้ว
และวันนี้หนังสือเสียงเรื่อง The Poor พี่มันลูกทุ่งเล่มหนึ่งเวอร์ชั่นเต็มแบบไม่ตัด NC ก็พร้อมให้ทุกๆท่านได้ดาวน์โหลดในเวอร์ชันหนังสือเสียงแล้ว กับความยาวมากถึง 11 ชั่วโมง 20 นาที ในราคาสุดย่อมเยา ดาวน์โหลดได้ที่เม็บที่เดียวเท่านั้น แถมตอนนี้หนังสือเสียงเล่มหนึ่งนี้ยังมาแรงแบบสุดๆ เพียงอัปโหลดลงระบบเม็บไปได้เพียงแค่วันเดียว ก็ติดอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวัน และยังเป็นหนังสือเสียงเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่ทางเราใช้นักพากย์มากที่สุดตั้งแต่ทำมา กับทีมพากย์มืออาชีพมากถึง 16 ท่าน การันตีความสนุกแบบครบรส อย่าลืมไปโหลดมานอนฟังแบบฟินๆกันนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับ ติดตามเล่ม 2 เล่มจบกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ